เวียดนามเป็นอีกหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์หลักของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชาวเวียดนามเป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่อีกกลุ่มในภูมิภาคนี้ โดยมีประชากรมากกว่า 90 ล้านคนในปัจจุบัน และยังมีชุมชนชาวเวียดนามอาศัยอยู่ในต่างประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย และยุโรป กลุ่มชาติพันธุ์เวียดนาม สามารถแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มย่อย โดยกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดคือชาวเวียดเหงียน ชาวคีนหรือคิน ซึ่งมีจำนวนประชากรมากที่สุดในประเทศเวียดนาม เวียดนามเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ประกอบไปด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับการรับรองจากรัฐบาลจำนวน 54 กลุ่ม ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้ดังนี้ ชาวเวียด ชาวเวียดหรือชาวกิ่ง เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนาม โดยคิดเป็นประมาณ 80% ของประชากรทั้งหมด มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ และการเมืองของประเทศ อาศัยอยู่ส่วนใหญ่ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำแดง และสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง กลุ่มชาติพันธุ์ไทยกะได กลุ่มนี้ประกอบด้วยชนเผ่าต่างๆ เช่นไทย ไทยดำ ไทยขาว ไทยแดง ชาวนุงและลาว พวกเขาอาศัยอยู่ทางภาคเหนือของเวียดนาม โดยมีภาษาที่อยู่ในตระกูลไทยกะได ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับภาษาไทยและภาษาลาว กลุ่มชาติพันธุ์มงเยา กลุ่มนี้ประกอบด้วยเผ่าต่างๆ เช่นมง เยา มีถิ่นฐานอยู่บนที่ราบสูงทางตอนเหนือของเวียดนาม ชาวมงและเยา มีวัฒนธรรมและภาษาที่แตกต่างจากชาวเวียด กลุ่มชาติพันธุ์มอญเขมร กลุ่มนี้ประกอบด้วยเผ่าบรู บานา เคอ มงกอง เซดาง และเขมร ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในบริเวณที่ราบสูง ตอนกลางและบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง กลุ่มชาติพันธุ์จีน ทิเบต ไซโนทิเบตัน เป็นกลุ่มที่มีเชื้อสายจีน เช่นฮัว ซานตีและลาหู ซึ่งส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในภาคเหนือ และมีภาษาที่เกี่ยวข้องกับภาษาจีน กลุ่มชาติพันธุ์จาม เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของตนเอง ซึ่งสืบทอดมาจากอาณาจักรจามปาโบราณ พวกเขาพูดภาษาจาม ซึ่งอยู่ในตระกูลภาษาออสโตรนีเซียน และอยู่ในกลุ่มย่อยมาลายูโพลีเนเซียน สาขาชัมบาลีสวัสดิก ภาษาที่ใช้ในเวียดนาม สามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มหลักตามตระกูลภาษา ภาษาเวียด เป็นภาษาทางการของเวียดนาม จัดอยู่ในตระกูลภาษาออสโตรเอเชียติก ซึ่งเป็นภาษาเดียวในกลุ่มนี้ ที่มีการพัฒนาเป็นภาษาเขียนที่ใช้ตัวอักษรละติน ภาษาเวียดมีอิทธิพลจากภาษาจีนมาก โดยเฉพาะในแง่ของคำศัพท์และไวยากรณ์ ภาษาตระกูลไทยกะได ภาษาของชนกลุ่มไทยในเวียดนาม เช่นไทย ชาวนุงและลาว มีความใกล้เคียงกับภาษาไทยและภาษาลาว ภาษาตระกูลมงเยา ภาษาที่ใช้ในกลุ่มนี้ได้แก่มงและเยาเป็นหลัก ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและแตกต่างจากภาษาเวียด ภาษาตระกูลมอญเขมร ภาษาที่ใช้ในกลุ่มนี้ เช่นบรู เคอ และเขมร มีความเกี่ยวข้องกับภาษาเขมรและภาษาลาว ภาษาตระกูลจีน ทิเบต รวมถึงภาษาของกลุ่มฮัวซานตี ซึ่งมีความใกล้เคียงกับภาษาจีน ต้นกำเนิดและประวัติศาสตร์ ชาวเวียดนามเชื่อว่า ตนเองเป็นลูกหลานของชาวลักเวียด ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มปายเยว บา ชื่อของชนเผ่าพื้นเมืองในยุคก่อนประวัติศาสตร์ อยู่ในพื้นที่เวียดนามเหนือและตอนใต้ของจีน ชาวเวียดนามปลดแอกจากการปกครองของจีนในศตวรรษที่ 10 ในอดีตชาวเวียดนามใช้ตัวอักษรจีนฮั่นในการเขียน แต่ในปัจจุบันใช้ตัวอักษรละติน ซึ่งพัฒนาขึ้นโดยมิชชันนารีชาวยุโรปในศตวรรษที่ 17 ชาวเวียดนามเชื่อกันว่าบรรพบุรุษของพวกเขา เริ่มตั้งถิ่นฐานในบริเวณลุ่มแม่น้ำแดง ในภาคเหนือของเวียดนาม เมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อนคริสตกาล อาณาจักรโบราณที่สำคัญของชาวเวียดนาม คือแวนแลง ซึ่งปกครองโดยกษัตริย์ฮุง ฮัง ผู้ถือเป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของชาวเวียดนาม ในช่วงศตวรรษที่2ก่อนคริสตกาล อาณาจักรเวียดนามถูกครอบครองโดยจีน และอยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนเป็นเวลาเกือบ 1,000 ปี ชาวเวียดนาม สามารถต่อสู้เพื่อเอกราชได้สำเร็จในปีพุทธศักราช 1548 คศ 938 ภายใต้การนำของเหงียนฟ้า หลังจากนั้นเวียดนามได้ขยายอำนาจไปทางใต้ และรวมชาติจนกลายเป็นประเทศ ที่มีลักษณะทางภูมิศาสตร์คล้ายตัว S ในปัจจุบัน ภาษาเวียดนาม เป็นภาษาที่ใช้พูดโดยชาวเวียดนาม และถือเป็นภาษาประจำชาติของประเทศเวียดนาม ภาษาเวียดนามจัดอยู่ในตระกูลภาษาออสโตรเอเชียติก ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับภาษาของกลุ่มชาติพันธุ์มงเมียน และกลุ่มชาติพันธุ์มอญเขมร ภาษาเวียดนาม มีหลายสำเนียงที่แตกต่างกันตามภูมิภาค โดยแบ่งออกเป็น3สำเนียงหลัก สำเนียงเหนือ พูดในบริเวณลุ่มแม่น้ำแดงเช่นกรุงฮานอย สำเนียงนี้ถือเป็นมาตรฐานของภาษาเวียดนาม สำเนียงกลาง พูดในบริเวณภาคกลาง เช่นเมืองดานังและฮอยอัน มีลักษณะเสียงที่แตกต่างออกไป สำเนียงใต้ พูดในบริเวณลุ่มแม่น้ำโขง เช่นโฮจิมินห์ซิตี้ มีลักษณะเสียงที่นุ่มนวลกว่าสำเนียงเหนือ ชาวจาม พวกเขาพูดภาษาจาม ซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของตระกูลภาษาออสโตรนีเซียน ภาษาจามมีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับภาษาของชนเผ่าในหมู่เกาะอินโดนีเซียมาเลเซียและฟิลิปปินส์ จามบาลามอน นับถือศาสนาฮินดูและใช้ภาษาแบบโบราณ จามบานี นับถือศาสนาอิสลามแบบผสมผสาน และใช้ภาษาที่ได้รับอิทธิพลจากภาษาอาหรับ ชาวจามมีความเกี่ยวข้องทางพันธุกรรม กับกลุ่มประชากรที่พูดภาษาออสโตรนีเซียน โดยเฉพาะจากหมู่เกาะอินโดนีเซียและมาเลเซีย ซึ่งบ่งบอกถึงการโยกย้ายของชนกลุ่มนี้ เข้ามาในภูมิภาคเมื่อหลายพันปีก่อน ชาวจามยังมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มชาติพันธุ์ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แผ่นดินใหญ่ เช่นชาวเวียดนามลาวกัมพูชาและไทย ซึ่งสะท้อนถึงการผสมผสานทางวัฒนธรรม และการแต่งงานระหว่างกลุ่มชนในภูมิภาคนี้ ชาวเวียดนาม เป็นกลุ่มประชากรที่มีความหลากหลายทางพันธุกรรม ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงประวัติศาสตร์การอพยพ และการผสมผสานระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การศึกษาด้านพันธุกรรม ช่วยให้เราเข้าใจต้นกำเนิด และวิวัฒนาการของประชากรเวียดนามได้ดียิ่งขึ้น Haplogroups เป็นกลุ่มของสายพันธุกรรม ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษร่วมกัน โดยสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทหลัก ได้แก่ Y-DNA Haplogroups สืบทอดทางพ่อ และ mtDNA Haplogroup สืบทอดทางแม่ Haplogroups หลักในชาวเวียดนาม สะท้อนถึงการผสมผสานทางพันธุกรรมจากหลายแหล่ง รวมถึงชนพื้นเมืองในภูมิภาค การอพยพจากภาคใต้ของจีน และการเคลื่อนย้ายของกลุ่มชาติพันธุ์ออสโตรนีเชียนและไทยเคเด การศึกษา Haplogroups ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจถึงต้นกำเนิดของชาวเวียดนาม แต่ยังช่วยอธิบายความเชื่อมโยง ทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของพวกเขา ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Haplogroups ของโครโมโซม Y YDNA ในผู้ชายเวียดนาม โครโมโซม Y ถูกถ่ายทอดจากพ่อสู่ลูกชาย ทำให้สามารถใช้ติดตามสายบรรพบุรุษชายได้ OM175 ตระกูล O เป็นกลุ่มแฮพลอกรุ๊ปที่พบมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบในประชากรเวียดนามเป็นสัดส่วนสูง O1B1A1A O M95 พบในประชากรมอญเขมรและเวียดนามบางส่วน O2A1 O M88 พบได้ในเวียดนามจีนใต้และกลุ่มชาติพันธุ์ไทยกะได O2A2 O M122 กลุ่มนี้พบในจีนฮั่นตอนใต้และเวียดนาม CM130 พบได้บ้างในกลุ่มชาติพันธุ์ภูเขาของเวียดนามเช่นมงเยา DM174 พบในประชากรบางส่วน ที่เกี่ยวข้องกับชนเผ่าพื้นเมืองในเทือกเขาหิมาลัยและทิเบต QM242 พบได้น้อยในเวียดนาม อาจเป็นผลจากการอพยพของกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับชาวไซบีเรีย Haplogroups ของไมโตคอนเดรีย mtDNA mtDNA ถ่ายทอดจากแม่สู่ลูก ทำให้สามารถติดตามสายบรรพบุรุษฝ่ายหญิงได้ B4 B5 พบมากในประชากรเวียดนามและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ F1A พบได้มากในเวียดนามและจีนตอนใต้ M7 M9 พบในประชากรจีนฮ่องกงไต้หวันและเวียดนาม R9 R11 พบในเวียดนามฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย D4 พบได้บ้างในเวียดนามแต่พบมากในจีนและญี่ปุ่น สำหรับชาวเวียดนาม Haplogroups ที่พบมาก OM175 โดยเฉพาะ O1A และ O2A OM175 เป็น haplogroup ที่พบมากที่สุดในชาวเวียดนาม โดยเฉพาะในกลุ่มชาติพันธุ์คิน กลุ่มชาติพันธุ์หลักของเวียดนาม O1A M119 มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มชาติพันธุ์ออสโตรเอเชียติกและไทเคเด ซึ่งสะท้อนถึงการอพยพจากภาคใต้ของจีนและไต้หวัน O2A M95 เป็น haplogroup ที่แพร่หลายในกลุ่มชาติพันธุ์ เช่นมอญเขมร และแสดงถึงการเชื่อมโยงระหว่างชาวเวียดนาม กับชนพื้นเมืองในภูมิภาค CM130 Haplogroup CM130 พบในบางกลุ่มของชาวเวียดนาม โดยเฉพาะในพื้นที่ทางตอนเหนือ ซึ่งอาจสะท้อนถึงการอพยพของกลุ่มชน ที่อาศัยอยู่ในเขตเทือกเขาหิมาลัย และมองโกเลียในอดีต DM174 Haplogroup DM174 มักพบในประชากรที่อาศัยในบริเวณเทือกเขาหิมาลัยและญี่ปุ่น แต่ก็มีการค้นพบในบางกลุ่มของชาวเวียดนาม ซึ่งแสดงถึงความหลากหลายทางพันธุกรรมในภูมิภาค NM231 Haplogroup NM231 พบในบางกลุ่มของชาวเวียดนาม โดยเฉพาะในพื้นที่ทางตอนเหนือ ซึ่งอาจสะท้อนถึงการอพยพจากไซบีเรียและมองโกเลีย mtDNA Haplogroup สืบทอดทางแม่ และช่วยให้เราเข้าใจถึงการเคลื่อนย้ายของประชากรหญิงในประวัติศาสตร์ สำหรับชาวเวียดนาม Haplogroups ที่พบบ่อย ได้แก่ B F และ M B เป็น Haplogroup ที่พบบ่อยในกลุ่มชาติพันธุ์ และแสดงถึงการเชื่อมโยงระหว่างชาวเวียดนาม กับกลุ่มชนในหมู่เกาะแปซิฟิก F เป็น Haplogroup ที่พบมากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียตะวันออก สะท้อนถึงการอพยพจากภาคใต้ของจีน M เป็น Haplogroup โบราณ ที่แพร่กระจายไปทั่วเอเชีย โดยเฉพาะในกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ R9 และ E R9 เป็น Haplogroup ที่พบเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และสะท้อนถึงการอยู่อาศัยของชนพื้นเมือง ในพื้นที่นี้มานานกว่า 40,000 ปี E เป็น Haplogroup ที่พบบ่อยในกลุ่มชาติพันธุ์เช่นมอญเขมร และแสดงถึงความเชื่อมโยง ระหว่างชาวเวียดนามกับชนพื้นเมืองในภูมิภาค ความหลากหลายทางพันธุกรรม จากการศึกษา Haplogroups ในชาวเวียดนาม พบว่ามีความหลากหลายทางพันธุกรรม ที่สะท้อนถึงการผสมผสานของหลายกลุ่มชาติพันธุ์ ออสโตรเอเชียติก ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองในภูมิภาค ออสโตรนีเชียน ซึ่งสะท้อนถึงการอพยพจากหมู่เกาะแปซิฟิกและไต้หวัน ไทยแคเด เช่นกลุ่มในเวียดนาม ที่มีความเกี่ยวข้องกับชนกลุ่มไทยในประเทศไทยและลาว ไซโนทิเบตัน กลุ่มจีนทิเบต ซึ่งสะท้อนถึงอิทธิพลจากจีนในประวัติศาสตร์ ชาวจาม DNA ของชาวจามส่วนใหญ่ อยู่ในกลุ่มแฮพลอกรุ๊ป O และ C ซึ่งพบได้ทั่วไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีลักษณะทางพันธุกรรมที่ผสมผสาน ระหว่างประชากรดั้งเดิมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับชาวออสโตรนีเซียนจากไต้หวัน และหมู่เกาะอินโดนีเซีย ชาวจามเป็นประชากรที่มีพื้นฐานจากกลุ่มออสโตรนีเซียนดั้งเดิม แต่ได้รับการผสมกับประชากรท้องถิ่น และอิทธิพลจากกลุ่มอื่น ๆ เช่นชาวเวียดนามแขกมุสลิม และจีนตอนใต้ในช่วงประวัติศาสตร์ โครงสร้างทางพันธุกรรมของชาวเวียดนาม สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลจากประชากรจีนตอนใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และกลุ่มชนเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิม